ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน วันนี้ก็มีพระเครื่องมาฝากนะครับ มีหลวงพ่อเงินรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ แล้วก็ หลวงปู่ทวดด้วยครับผม ครับหลวงพ่อเงินประวัติ ครับหลวงพ่อเงิน พุทธโชตินะครับ วัดบางคลาน เทพเจ้าของพี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรนะครับ ครับก็ท่าน เกิดเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน พศ สองพันสามร้อย สี่สิบแปด ครับ มรณภาพ วันที่ ยี่สิบ กันยายน พศ สองพันสี่ร้อย หกสิบสอง ครับผม ผ่านมาแล้ว หนึ่งร้อยห้า ปีนะครับ ก็ถือว่านานนะ ครับก็พุทธคุณโหเป็นที่กล่าวขานเรื่องลือระบือไกลนะครับ มีประสบการณ์มากมายนะครับผม วันนี้ก็ ไปเช่ามา องค์นี้อาจจะเก่า มีรอยสัมผัส ผ่านมานาน ครับมีรอยสึกด้วยครับผม ผมชอบเนื้อครับ เนื้อมีความแห้ง มีความด้าน มีความเก่า นะครับ อย่างนี้ครับ ตรงนี้ครับผมนะ ครับ มีความแห้ง มีความด้าน มีความเก่านะครับผม ครับก็ไม่มีรอยตะเข็บด้วยนะครับ เป็นลักษณะหล่อเบ้าเนาะ เขาเรียกนะครับ ก็มีรอยตัดช่อเลยครับผมเนี่ย มีรอยแจ่งตะไบด้วยนะครับ พอสังเขปเนาะ ครับ แล้วก็สีออกทองสุกเนาะ ครับ ทองสุกนะครับ สวย ผมชอบนะ องค์นี้นะครับ แต่ว่ามันก็สึกเนาะ ผ่านการจับ การสัมผัสมา หลายครั้งนะครับผม ครับก็นานนะครับ มีการ ขึ้นสนิมเขียวด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูองค์ต่อไปนะครับผม หลวงปู่ทวดเนาะ ครับนโมโพธิสัตโตอคันจิมายะอิติภควา ครับคาถาหลวงปู่ทวดนะครับ วัดช่างให้ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับผม องค์นี้ก็ เซียนพระท่านหนึ่งลูกพี่แล้วกันเนาะ ว่าแกสัมผัส ในการเช่าหาหลวงปู่ทวดมาหลายรุ่น แกว่าองค์นี้ถ้าไม่เช่าหลุดมือแน่งั้น แกว่าสวยนะองค์นี้เป็นเนื้อผงเนื้อว่านกากยานะครับ เป็นขึ้นคาบ ผงคาบไข นะครับผม ครับ เนื้อผงก็มีความหด หดตัวนะครับเนี่ยนาน ผ่าน อ่านะครับผ่านพวกสภาวะอากาศและอุณหภูมิต่างๆมา ร้อนทั้งหนาวทั้งเย็นความชื้นด้วย หลายปีก็มีการยุบเหี่ยวย่นนะครับ ด้านหลังจะมีพวกเป็นเศษเงินด้วยนะครับ ต้องใช้กล้องที่มีกำลังสูงกว่านี้นะครับ ก็จะเห็นชัดนะครับผม ผมใช้กล้อง สามสิบเอ็กซ์ ดูก็ชัดนะ แต่ สิบเอ็กซ์ นี่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ก็พอดูได้ครับผม ครับ ด้านท้ายนี่ก็ รอยตอกอ่าลูกพี่ว่าเป็นเส้นตอกรอยเสียบแล้ว ใช้ผึ่งแดดว่างั้นนะครับ เป็นพิมพ์เตารีดนะครับผมเนื้อผงเก่านะผมว่าสวยทีเดียว นะครับผม ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจด้วยดีเสมอ ครับวันนี้ก็นำมาฝากกันสององค์เนาะ ครับ หลวงพ่อเงินแล้วก็ หลวงปู่ทวดด้วยนะครับผม ก็ช่วยฝากไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม แกว่ารุ่นนี้น่าจะสร้างในช่วงนั้นนะครับผมศูนย์ห้าครับ ว่างั้นเนาะแต่ผมดูแล้วโอ้เนื้อมันก็สวยนะเข้าตาผมว่า ครับ ก็ขอขอบคุณท่านขอให้มีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับผม ก็วันนี้ขอกล่าวทิ้งท้ายว่าสวัสดีครับ